สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับครูมุกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะสำหรับหัวข้อที่เราจะนำมาเรียนรู้ในวันนี้นะคะก็คือ เครื่องกลและเครื่องมือในการสร้างชิ้นงานค่ะ
เครื่องกลหรือกลไกเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ระบบมีการขับเคลื่อน หรือดำเนินการอยู่ได้ ซึ่งการทำงานของกลไกนั้นจะต้องเป็นการทำงานที่สัมพันธ์กันของอุปกรณ์แต่ละชิ้นในระบบนั้นๆค่ะ เครื่องกลเป็นเครื่องมือที่สร้างขึ้นมาเพื่อช่วยผ่อนแรงหรืออำนวยความสะดวกในการทำงาน โดยออกแรงเพียงเล็กน้อยเราก็จะสามารถยกของที่มีน้ำหนักมากๆได้ค่ะ เครื่องกลอย่างง่ายจะมีอยู่ทั้งหมด หก ประเภท ดังนี้ค่ะ รอก คาน ล้อและเพลา ลิ่ม พื้นเอียง และสกรูค่ะ รอก คือเครื่องกลที่มีลักษณะเป็นล้อหมุนได้คล่องรอบแกน ที่ขอบของล้อจะมีเชือกหรือสายเคเบิลพาดล้ออยู่ เพื่อใช้ยกของหนักขึ้นสู่ที่สูงหรือหย่อนลงสู่ที่ต่ำ เช่น การก่อสร้าง และระบบการทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ ระบบรอกเดี่ยวจะประกอบไปด้วยสองชนิด คือรอกเดี่ยวตายตัว และรอกเดี่ยวเคลื่อนที่ค่ะ รอกทั้งสองชนิดนี้มีการทำงานที่แตกต่างกันนะคะ คือรอกเดี่ยวตายตัวจะไม่สามารถช่วยผ่อนแรงได้ แต่ช่วยให้สามารถเปลี่ยนทิศทางในการออกแรงได้ค่ะ ส่วนรอกเดี่ยวเคลื่อนที่จะสามารถช่วยทั้งผ่อนแรงและเปลี่ยนทิศทางการออกแรงค่ะ แต่ถ้าเรานำรอกทั้งสองชนิดนี้มาทำงานร่วมกัน จะสามารถช่วยในการผ่อนแรงได้มากยิ่งขึ้นค่ะ และประหยัดพื้นที่ใช้งานได้อีกด้วย ซึ่งเราจะเรียกรอกประเภทนี้ว่ารอกพวงค่ะ คาน คือเครื่องกลชนิดหนึ่งที่ใช้ดีดหรืองัดวัตถุให้มีการเคลื่อนที่รอบจุดหมุน มีลักษณะเป็นแท่งยาว ส่วนประกอบที่สำคัญในการทำงานของคานมีอยู่สามส่วนดังนี้ค่ะ ส่วนที่หนึ่งนะคะก็คือจุดหมุนค่ะ ส่วนที่สองแรงพยายาม และส่วนที่สามแรงต้านทานค่ะ คานจะจำแนกออกเป็นสามประเภท ซึ่งได้แก่ คานอันดับที่หนึ่ง เป็นคานที่มีจุดหมุนอยู่ระหว่างแรงพยายามและแรงต้านทาน คานประเภทนี้นะคะ จะช่วยในการผ่อนแรงค่ะ เครื่องใช้ที่จัดเป็นคานอันดับที่หนึ่ง เช่น คีมตัดลวด กรรไกรตัดเล็บ กรรไกรตัดผ้า และค้อนตอกตะปูเป็นต้นค่ะ คานอันดับที่สอง เป็นคานที่มีแรงต้านทาน อยู่ระหว่างแรงพยายามและจุดหมุน คานแบบนี้ก็ช่วยผ่อนแรงเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับเครื่องใช้ที่จัดเป็นคานอันดับที่สองนะคะ ได้แก่ รถเข็นดินที่เปิดขวด และที่ตัดกระดาษเป็นต้นค่ะ คานอันดับที่สาม เป็นคานที่มีแรงพยายาม อยู่ระหว่างแรงต้านทานและจุดหมุน คานประเภทนี้นะคะ จะไม่ช่วยการออกแรงค่ะ สำหรับเครื่องใช้ที่จัดเป็นคานอันดับที่สามนะคะ อย่างเช่น แหนบ ตะเกียบ และคีมคีบถ่านเป็นต้นค่ะ สรุปนะคะ คานอันดับที่หนึ่งและคานอันดับที่สองจะช่วยผ่อนแรง ส่วนคานอันดับที่สามจะไม่ช่วยผ่อนแรงค่ะ ล้อและเพลา คือเครื่องกลที่ใช้ในการผ่อนแรง มีลักษณะเป็นทรงกระบอกสองชิ้นติดกัน วัสดุชิ้นใหญ่เราจะเรียกว่าล้อ ส่วนวัสดุชิ้นเล็กเราจะเรียกว่าเพลาค่ะ ตัวอย่างล้อและเพลานะคะ เช่น พวงมาลัยรถยนต์ ลูกบิดประตู และล้อรถเป็นต้นค่ะ พื้นเอียง คือเครื่องกลที่ใช้ในการผ่อนแรง มีลักษณะเป็นไม้กระดานยาวเรียบ ใช้พาดที่สูงเพื่อขนย้ายวัสดุขึ้นสู่ที่สูง โดยการลากหรือการผลัก และช่วยอำนวยความสะดวกในการขนย้ายสิ่งของขึ้นลงนั่นเองค่ะ ลิ่ม คือเครื่องกลที่ใช้ในการผ่อนแรง มีลักษณะปลายด้านหนึ่งแบนหรือแหลม ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นหน้าเรียบ ใช้แยกเนื้อวัตถุออกจากกันด้วยการให้แรงในแนวตั้งฉากกับส่วนหัวที่เป็นด้านเรียบค่ะ และสุดท้ายนะคะ สกรู เป็นเครื่องกลช่วยผ่อนแรงชนิดหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ มีรูปร่างคล้ายบันไดเวียนรอบแกน ใช้ยกวัตถุหนักขึ้นสู่ที่สูง โดยแรงความพยายามจะเคลื่อนที่เป็นวงกลม ขณะที่แรงความต้านทานเคลื่อนที่ขึ้นลงในแนวดิ่งค่ะ ต่อไปจะเป็นเครื่องมือในการสร้างชิ้นงานนะคะ เครื่องมือเป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญมากค่ะในการสร้างชิ้นงาน เพราะเครื่องมือสามารถสร้างชิ้นงานให้ละเอียด แม่นยำ และรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งเครื่องมือนั้นนะคะจะสามารถแบ่งได้เป็นสี่แบบค่ะ แบบแรกนะคะก็คือเครื่องมือวัด เครื่องมือตัด เครื่องมือยึดติด และเครื่องมือเจาะค่ะ เครื่องมือตัด เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับตัดชิ้นงานให้แยกออกจากกัน เช่น คัตเตอร์ เป็นมีดขนาดเล็ก ใช้สำหรับตัดหรือกรีดกระดาษหรือพลาสติกบางๆค่ะ กรรไกร ใช้สำหรับตัดวัสดุบางๆ เช่น กระดาษ แผ่นโลหะ พลาสติกบาง ซึ่งกรรไกรมีหลายประเภทค่ะ เช่น กรรไกรตัดผ้า กรรไกรตัดกระดาษค่ะ คีมตัด ใช้สำหรับตัดลวด หรือโลหะเนื้ออ่อนที่ไม่แข็งมากค่ะ เช่น สายไฟ เส้นลวดเป็นต้นค่ะ เครื่องมือสำหรับยึดติด เป็นเครื่องมือสำหรับยึดติดกับอุปกรณ์ต่างๆค่ะ เช่น กาว เป็นวัสดุที่เราใช้ในการซ่อมแซม หรือติดวัตถุสองชิ้นเข้าด้วยกันค่ะ กาวจะแบ่งออกเป็นหลายชนิดนะคะ ได้แก่ กาวลาเท็กซ์ กาวร้อน กาวแท่ง และกาวยางค่ะ สกรู เป็นน็อตตัวผู้ ซึ่งมีลักษณะเป็นเกลียว ทรงกระบอก หัวสกรูจะมีหลายประเภทค่ะ เช่น หัวหกเหลี่ยม หัวแฉก และหัวผ่าเป็นต้นค่ะ ปืนกาว มีลักษณะคล้ายกับปืน ทำหน้าที่เป็นตัวทำความร้อน และยังมีตัวกาว ซึ่งมีลักษณะเป็นแท่ง จะละลายเป็นเนื้อกาวที่มีความเหนียว และใช้ไฟฟ้าในการทำความร้อนค่ะ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเครื่องมือสำหรับเจาะค่ะ เครื่องมือสำหรับเจาะเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับเจาะรูชิ้นงาน ประเภท โลหะ หรือไม้ค่ะ เช่น สว่านไฟฟ้า เป็นเครื่องมือเจาะแบบเครื่องจักรใช้กำลังขับจากมอเตอร์ไฟฟ้า ใช้ในการเจาะรูในงานโลหะหรือไม้ และเป็นที่นิยมมากค่ะในการใช้งาน สว่านมือ เป็นสว่านที่ใช้แรงมือ เหมาะกับงานที่ไม่ใหญ่มากนะคะ ใช้เจาะวัสดุประเภทไม้ โลหะ พลาสติก และชิ้นงานที่ไม่หนักมากค่ะ สว่านกระแทก ออกแบบมาเพื่อให้สามารถเจาะวัสดุได้หลากหลายประเภทค่ะ เช่น การเจาะปูนฉาบหรือปูนคอนกรีตค่ะ ที่เจาะกระดาษเป็นอุปกรณ์ที่ทำมาจากเหล็ก ทำหน้าที่ในการเจาะรูของกระดาษตามที่เราต้องการค่ะ
ในการเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมกับงาน จะทำให้การทำงานของเราสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ